สวัสดีค่ะ พบกับอรไทยสตอรี่ค่ะ วันนี้มีข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับการปิดตำนาน สามสิบ ปีคลังพลาซ่าจอมสุรางค์ห้างดังคนโคราชนะคะ เจอพิษโควิดแบกรับภาระไม่ไหวจริงๆนะคะ เปิดทำการวันสุดท้ายคือวันนี้นะคะ วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหลือไว้แค่ความทรงจำเท่านั้นเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากไปเดินเที่ยววันนี้ก็ไปได้เลยนะคะ และพรุ่งนี้นะคะวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะปิดนะคะ ห้าง เอ่อ คลังพลาซ่าสาขาจอมสุรางค์นะคะ เปิดมาเมื่อ สามสิบ ปีนะคะ ก็ได้เรโนเวทนะคะ ทุ่มทุนไปกว่าพันล้านนะคะ ออกมาเป็นคลังพลาซ่าแล้วก็ใหญ่โตนะคะ สวยงามมาก แต่ตอนนี้นะคะก็เลิกจ้างพนักงานกว่า สามร้อย คนนะคะ ก็โอเคสู้ๆกันค่ะทุกคน ต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ ซึ่งในตอนนี้นะคะ โคราชเราก็มีห้างดังหลายๆห้างนะคะ ซึ่งเป็นคู่แข่งก็ทำให้คลังพลาซ่านะคะ มีคู่แข่งมากมายนะคะ ก็แบกภาระไม่ไหวเนาะ ก็ปิดตัวลงนะคะ เอ่อ ยังไงใครที่อยากไปเที่ยวก็ไปได้นะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านค้านะคะ ด้านนอกของคลังพลาซ่านะคะ เมื่อก่อน สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ย ตรงนี้นะคะ เป็นแหล่งวัยรุ่นช้อปปิ้งนะคะใครที่เป็นยุค เก้าสิบ เนี่ยต้องรู้จักแน่นอน เพราะว่าเลิกเรียนเนี่ยต้องมาชุมนุมกันที่นี่นะคะ หรือใครพาแฟนมาเดทก็มาดูหนังกันที่นี่ ก็นะคะ ก็เป็นความทรงจำดีๆนะคะ เหลือแค่ความทรงจำไว้เท่านั้นเอง วันนี้ไม่ได้เอาบรรยากาศด้านในมาให้ดูนะคะ เนื่องจากเขาปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแค่ชั้น จี นะคะ ก็ไม่มีของอะไรมากมายแล้ว เหลือแค่ เอ่อ ซูเปอร์มาร์เก็ตด้านล่างเท่านั้นเอง ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ